อย่าลืมนะ
โอ้โห
สวยมากกิจ กฎของลุงมีอยู่ว่าพูด
เยี่ยมมาก
เก็บทีด้วยเก็บทีด้วยเก็บ
กับพี่แคดดี้ต้องมีครับมีคะนะถ้าพูดเพราะนะห้ามพูดคำหยาบ
พูดเพราะนะคะพูดกับพี่แคดดี้ต้องมีครับมีคระนะคะ
เออ เอาไว้ไหนครับ ฝากไว้หน่อยครับ
เออไว้ไหนครับ อย่างนั้นล่ะน้องตูนเก่งมาก อ่า น้องพาร์ทน้องพาร์ทอืม
อันนั้นไม่ใช่แอร์เอ
โอ้
ไหนลูก
โอเค
นี่นก นี่นกแอร์เห็นเปล่าปากสีส้ม หัวสีส้มมันนกแอร์ลูก
น้องอวบทำไมน้องอวบไม่หันหน้าไปด้านนู้นแล้วปัก เออ
ไอ้โอเค
อ่า
ไม่มีที่ปัก
ตามองลูกสิ
ใช้ไม้ตีไกลๆแต่ไม่ตีไม่ไกล
ทำไมถึงใช้ หัวไม้กันหมดเลยอะ
นั่นน่ะดิ นี่
ไม่มีไม่มีที่ปัก
ถ้าต้องอดตีเหล็กที่ซ้อมมาทุกวันเนี่ย จะดีกว่า
ตุนยังไม่ให้ตีไม้ตุนตีเหล็กก่อน
ปวกก็เหมือนกัน
เหล็กแปดไป
อ้าว
พี่บอกให้น้องตุนยืมเหล็กหน่อย อ่ะตุนตุนตีเหล็กนี้ เล็งไปหาธงนะตุนเหล็กพี่พี่อวบนี่ไง
อ่า เสร็จแล้วทุกคนหลบมาหลบมา ป้าจะถ่ายวิดีโอค่ะ
ตุนตุนตีเหล็กนี่ก็ถึงแล้ว ตุนตีแรงตีไกลอยู่แล้ว
ไปถึงไหน
เห็นไหม ธงเหลืองครับอ่ะธง
ธงเหลืองนั่น
นู่นน่ะนู่นน่ะเร็ว
เหลือง
ไปสิแล้ว
สวิงลงก่อน
สวิงลมก่อนหนึ่งครั้ง
ซ้อมก่อนดิซ้อมก่อนสวิงลมก่อนสวิงลมก่อนลูก
พี่มดต้องกัด
เออโอ้
เออเนี่ย ตีจริงตั้งใจ ตีเหมือนสวิงลมเลยแรงๆ
เออ
โอเค
แรงดีจริงอ่ะเออ
เห็นไหมแม่
เก่งค่ะ
ใกล้สุดพัดอะไร